เขาแถลงข่าวหลังการประชุมสมช เมื่อตอนหัวค่ำของวันจันทร์ที่ สิบแปด สิงหาคม ฟึดฟัดฮึดฮัดจะดำเนินคดีกับ กัมพูชา กับผู้นำกัมพูชา ซึ่งก็น่าจะหมายถึงฮุนมาเนตและน่าจะหมายรวมถึงฮุนเซน แต่จะเป็นการดำเนินคดีในประเทศไทย โดยที่จะให้ตำรวจ ภูธรภาคสามไปตั้งศูนย์รับเรื่องร้องเรียน ประชาชนมาร้องได้ หน่วยราชการมาร้องได้ แล้วตำรวจภูธรภาคสามทำสำนวนคดี ส่งให้อัยการ อัยการทำเรื่องฟ้องร้อง พูดง่ายๆคือฟ้องต่อศาลไทยอ่ะ และคุณภูมิธรรมก็บอกเองว่า ทั้งหมดเนี้ยผู้ก่อเหตุอยู่นอกประเทศ เอาก็ใช่ไง เขาอยู่นอกประเทศ แล้วไปดำเนินการในประเทศ แล้วทำไปแล้วได้อะไรขึ้นมา ซึ่งนักข่าวก็สงสัย นักข่าวก็ถามคุณภูมิธรรมว่า แล้วไอ้การฟ้องภายในประเทศเนี่ย เราจะเอาผู้ต้องหาเข้ามาดำเนินคดียังไง คุณภูมิธรรมตอบว่า ถ้าเข้ามาในประเทศเจอเมื่อไหร่ก็จับ คือฟังดูมันเหมือนขึงขังนะ เอ้ยเจอเมื่อไหร่ก็จับ แต่แล้วฮุนเซนฮุนมาเน็ต มันจะมา มันจะมาทำไมอ่ะ